DEAN with Tabber Live in Thailand จบลงอย่างสวยงามโชว์สุดพิเศษสมการรอคอย จบลงไปแล้วอย่างสวยงามแบบสมการรอคอย กับคอนเสิร์ตในรอบ 7 ปีของตัวพ่อ Alternative R&B แห่งประเทศเกาหลีใต้อย่าง DEAN ซึ่งงานนี้พิเศษกว่าทุกครั้งเพราะ DEAN ไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับ Tabber ศิลปิน Alternative R&B ดาวรุ่งมาแรงเจ้าของเสียงทรงเสน่ห์และมีเอกลักษณ์กับงาน DEAN with Tabber Live in Thailand โดยงานนี้ถูกจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 17 มีนาคม 2567 ณ CENTERPOINT Studio สุขุมวิท 105 ซอยลาซาน ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับสุดอบอุ่นจากแฟนๆเต็มพื้นที่การแสดงโดยทีมผู้จัดอย่าง BEX บริษัท Event Organizer ในเครือ Workpoint Group ร่วมกับ U Will No VV Universal Music Group Altus Pro House YJPARTNERS และ PROUD2 ก็จัดเต็มโปรดักชั่นแสง สีเสียงพร้อมให้แฟนคลับได้สัมผัสกับความพิเศษของตัวพ่อ Alternative R&B แบบหูเคลือบทองตั้งแต่ต้นจนจบ เปิดด้วย Tabber กับบทเพลง Healing Killing Baby Doll Shut the F ดอกจันดอกจัน K Up That's My และ Being เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นฮอนก่อน Tabber จะแวะทักทายแฟนคลับอย่างอบอุ่น และจัดเต็มโชว์ด้วยเพลงฮิตอย่างต่อเนื่อง อาทิ Electric Animal Look at My Honey Adrenaline ให้ฟังกันแบบนอนสต็อปนับเป็นศิลปินคุณภาพที่หาทางแนวทางของตัวเองเจออย่างรวดเร็วก่อนส่งต่อเวทีให้กับ DEAN ในเพลง Come Over Bermuda Triangle ของ ZICO ที่ DEAN ได้ไป feat โดยครั้งนี้ได้นำมาทำเป็นเวอร์ชั่น รีมิกซ์ตามด้วย Pour Up ก่อนจะแวะทักทายแฟนๆอย่างใกล้ชิด ซึ่งงานนี้ DEAN ยังได้ขนเพลงเพราะพร้อมเสียงคุณภาพมาฝากอีกหลายบทเพลง อาทิ Howlin' 404 Bonnie Clit Put My Hand on You 21 และ DACU ซิงเกิลล่าสุดซึ่งเพิ่งได้รับรางวัล R&B Track of the Year จากงาน Korean Hip Hop Award 2024 ไปสดสดร้อนร้อนงานนี้ฟินและเต็มอิ่มกันทั่วหน้า พิเศษมากกว่านั้นในบางบทเพลงอย่าง Love Jazz Festival World ก็ได้ทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่สำหรับทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้โดยเฉพาะอีกด้วย และเพลงสุดฮิตที่แฟนไทยชอบกันมาก ไมยมกอย่าง D Half Moon และ Instagram DEAN ก็ไม่พลาดที่จะแสดงให้แฟนชาวไทยได้ฟังกัน ร้องตามกันได้ทั้งฮอล ก่อนเข้าสู่ช่วงท้ายของคอนเสิร์ตกับ part ที่แฟนทุกคนรอคอยกันมากที่สุด กับการแสดงร่วมกันของ DEAN และ Tabber กับเพลง 007 3 AM Freestyle และชิกะ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มาพร้อม live performance ทรงพลังใจฟูไปตามๆกันและเข้าสู่ช่วง encore กับบทเพลงส่งท้ายอย่าง I'm Not Sorry โดยตลอดทั้งคอนเสิร์ตได้มีบูธดีเจร่วมสร้างสรรค์ดนตรีคุณภาพด้วยไว้ดีๆตลอดทั้งงานส่งผลให้เวลาของคอนเสิร์ตได้จบลงไปอย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ได้มาร่วมสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันจนกว่าจะพบกันใหม่ โดยสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมและข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ X @BeckConcert